อันนี้คือปราสาทหลวงปู่หินนะครับ ปราสาทหลวงปู่หินอยู่ที่วัดพระพุทธบาทศิลาภูม่านฟ้าอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งจะเป็นฮับศูนย์กลางการท่องเที่ยวแห่งใหม่ของ จังหวัดบุรีรัมย์ ผมจะพาชมบริเวณรอบๆมา มีน้อง YouTube มา3 คนนี้ช่อง YouTube แน่ นั่นไง เขาถ่ายรูปเป็นเขาใจเย็นเขาก็ค่อยๆค่อยๆทำไป ผมไม่รู้อะครับ ผมเดินอัดอย่างเดียวครับพี่น้อง นี่ก็เป็นทางสวนหย่อมภายในวัดนะครับ สำหรับจุดมุม ที่ต่างๆของวัดภูม่านฟ้าก็ดูในคลิปนะครับ อาจจะมีถ่ายซ้ำหรือไม่ซ้ำหรือแต่ละจุดเพราะวัดภูม่านฟ้าใหญ่มากครับ คลิปนี้จะพาเดินแล้วครับ ไม่หยุดนิ่งฮะ กล้องก็อาจจะสั่นจะดิ้นบ้างนะ ทางด้านโน้นก็ เป็นสถูปเจดีย์ไปแล้วว่า ขึ้นไปต้องถอดรองเท้านะครับ คนที่จะตามมาก็ต้องเอาถุงเท้ามาด้วยฮะ ปัจจัยที่ห้ามใส่รองเท้าน่าจะ เหตุผลนี้ครับ เห็นดินนะครับ เห็นดินกำลังก่อสร้างนะฮะ ถ้าติดรองเท้าขึ้นไปต่างคนต่างติดต่างคนต่างติดก็ เต็มครับ ข้างบนทำความสะอาดไม่ได้ เป็นพื้นศิลาแลงครับ ถ้ากลัวร้อนก็ต้องเอารองเท้ามาครับ ใส่ขึ้นไปได้ฮะ สำหรับผมมาเช้าหน่อยก็ ไม่ร้อนแล้วก็ไปยืนอยู่ตรงที่มันมีน้ำขังนั่นแหละครับ <laughs> ไม่งั้นผมก็ยืนไม่ได้เหมือนกัน นะความยิ่งใหญ่ของวัดภูม่านฟ้า แรงศรัทธามหาชนจะหนุนนำให้วัดนี้ได้สร้างเสร็จนะ คนบุรีรัมย์โชคดีหลายครับ สถานเที่ยวทั้งโบราณวัตถุสมัยเก่าสมัยใหม่ภูเขาไฟ สนามกีฬาสนามแข่งรถเนี่ยกำลังมาอีกที่น่าจะแซง แหล่งท่องเที่ยวทั้งสมัยเก่าสมัยใหม่ของบุรีรัมย์ไปแล้วครับ วัดภูม่านฟ้าพี่น้อง นี่ครับ คนมาไม่ขาดสายเลยครับ เนี่ย มาไปไปที่จอดรถก็เต็มฮะบางวันเขาบอกไม่มีที่จอดรถด้วยซ้ำฮะ ส่วนที่ผมจะพาเข้าไปเดินนี่ก็ เป็นสวนหย่อมฮะสวนพุทธ สวนหย่อมไว้เช็คอินไว้ถ่ายรูปครับ นี่ครับยวส ย่อมาจากอะไร คู่ม่านฟ้าก็ไม่ใช่ตัวนี้ใครรู้ช่วยบอกข่อยทีครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเลยครับ คลิปนี้ผมไม่เดินไม่หยุด นี่ครับที่ทำแล้วก็มีคนมาบูชา ด้วยดอกไม้ ความหมายสมัยก่อนนี้คือไม่รู้สมัยนี้ <laughs> ผมก็ไม่รู้ ว่าเขาทำคืออะไรครับ หินที่เดินขึ้นไปก็ก้อนใหญ่ฮะตอนนี้ รู้แล้วล่ะครับรถเครนเนี่ยบางก้อนช่างก็บอกว่า เครนถึงขนาดกระดกอ่ะจะคว่ำให้ได้อ่ะ ต้องใช้เครนอีกคันมาทับไว้อีกทีหนึ่งค่อยยกขึ้นได้ ความยิ่งใหญ่ของวัดภูม่านฟ้าเด้อพี่น้อง ใครไม่เคยมาก็ดูครับใครที่เคยมาก็ ติครับ ถ่ายไม่ดีก็เอามาออกให้คนดูประมาณนั้น พูดไม่ถูกข้อมูลไม่มีก็มาพูดให้คนฟังประมาณนั้น ที่เขาติมาครับผมไม่รู้นะครับ ผมก็ ประเภทอ่อนซ่อนครับอ่อนซ่อนเพิ่นสร้างได้ใหญ่โตครับ สร้างได้ใหญ่โตสวยงามอิจฉาคนบุรีรัมย์นำครับ เนี่ยฮะจะเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของบุรีรัมย์ฮะ ไม่ต้องสงสัยครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็มาทำบุญหลายๆครับ ถ้าอยากเห็นวัดนี้สร้างเสร็จเร็วๆครับ มาทำบุญหลายๆมาช่วยกันสร้างครับ มาร่วมกันทำบุญนะ สร้าง ก็ใช้คำว่าวัตถุนิยมก็ไม่ผิดเหมือนกันไว้ให้อยู่ชั่วลูกชั่วหลานชั่วกับ กาลนาน นะอีกพันปีข้างหน้าหวังว่าดินแดนแห่งนี้จะยังอยู่ในประเทศไทยครับ ไปครับ ความยิ่งใหญ่ของวัดภูม่านฟ้า อลังการหลาย อันนี้เขาบอกว่าสร้างได้เพียง 1% เท่านั้นนะครับ แบ่งการสร้างไว้3ยุคนะยุคแรกยุคกลาง ยุคที่3คือยุคเสร็จนะหลวงพ่อท่านบอกว่ายุคท่านคือยุคแรก ยุค ที่เริ่มท่านจะสร้างตั้ง200 ปี ให้รุ่นลูกรุ่นหลานมาสานต่อ โอ้ยตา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 ย200 ปีผมอยู่ด้วยไม่ได้หรอกครับหลวงพ่อ สาธุ นะฮะ แรงศรัทธา จะเกื้อหนุน ให้วัดภูม่านฟ้า เสร็จเร็วเร็วเร็ว แล้วก็เร็วเร็วเร็วครับ สาธุ งามหลาย งาม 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 งามจนไม่มีที่ติ คนมาดูเขาก็สะออน อ่อนซ้อนศาสตร์ด้วยท่าน ป้าบอกขนลุก ขนลุก ขนลุก เราบ่เคยเห็น อย่าว่าป้าบอกขนลุกเลย ข่อยยังอ่อนซ้อนเลยครับ เพิ่นให้ถ่ายก็สิกลับมาถ่ายอีกครับ คนที่จะมาถ่ายคลิปไปลงชื่อก่อนนะครับ เขาไม่ได้หวงได้ห้ามก็ลงชื่อ ขอถ่ายทำลงชื่อเฉยๆนะครับ บางคนเขาก็ขอช่องไว้ เขาก็จะตามดูนะครับ ไม่ใช่ไม่ดูนะครับ ที่มาถ่ายทำ ที่ผมมาถ่ายทำคลิปแรก ผมโดนลงแขกนะฮะ คลิปนี้ผมมาแก้ตัวพี่น้อง ถ้าพี่น้องมาทำบุญหลายครับ ก็มีทุนในการสร้างวัดหลายก็สิแล้วเร็วเสร็จเร็วครับ ถึงวัดนี้ อย่างถามคนส่งน้ำแข็งเมื่อกี้ก็มีโรงน้ำแข็งบริจาคน้ำแข็งฟรีตลอดการสร้างครับ แล้วก็มีน้ำจากโรงน้ำบริจาคฟรีตลอดตอนสร้างนะฮะ ถามช่างที่มาช่วยงานก็มีไม่เอาค่าจ้างครับ จิตอาสาก็มีครับ นะครับ วัดภูม่านฟ้า คนที่ทำงานในนี้ก็ คนที่ทำงานจริงๆในนี้ก็มีครับ อย่างคนที่เอาดายหญ้าไม่ถ่ายเขานะครับ ดายหญ้าอยู่ตรงโน้น เขาก็คงได้ทั้งเงินได้ทั้งบุญนะครับ มองไปไกลๆ มองไปไกลๆ ก็เห็นพระนอนอยู่ไกลๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะตามพาไปดูเด้อ งาม มองเห็นไกลๆก็คือพระนอน อันนั้นไม่ใช่ก้อนโฟมนะครับ ก้อนหิน หินทั้งนั้นนะ แกะสลักเป็นรูปหัวพระเรียบร้อยครับ งาม ก็ไม่ใช่จะมีสิ่งก่อสร้างสมัยเก่าอย่างเดียวนะครับ อย่างเห็นปราสาทหรือศาลาอันนี้เรียกยังไงไม่แน่ใจฮะ ปราสาทต้องอย่างโน้นละ หินล้วนๆครับ อันนี้ มีผสมนะครับ ผมเห็นหินอ่อนแล้วก็ข้างบนมี เสาอลูมิเนียมครับ มีกระจกครับของสมัยใหม่ร่วมนะครับเฉพาะหลังนี้หลังอื่นไม่เห็นมีนั่งร้านเดี๋ยวเขาก็รื้อออก จะให้ยนชม วัดพระพุทธบาทศิลาวัดภูม่านฟ้า อันนี้ก็ เป็นจำลอง นี่ก็หมายถึงว่าที่เก็บคัมภีร์ สมัยก่อนที่จะมีปราสาท อย่างปราสาทเมืองต่ำ ปราสาทเมืองต่ำเราก็เห็น บางปราสาทที่อยู่ในตัวปราสาทเมืองต่ำจะเป็นที่เก็บคัมภีร์ เก็บบทเรียนคำสอนเนี่ยเราก็จำลองขึ้นมานะครับ โครงสร้างสมัยนี้มีหลังนี้ครับที่เป็นอลูมิเนียมกระจก หินอ่อนเข้ามาร่วม สมัยก่อนใช่ว่าจะไม่มีนะครับเขาไม่ได้สร้างด้วยหินอย่างเดียว เขามีไม้เป็นหลังคาด้วยนะครับ อย่างจะเห็นเสาต่อมีไม้ฝังไฟไหม้ลงไม่ถึง ก็มีเสาไม้หลงเหลือให้เห็นอยู่นะครับที่ฝังอยู่ ในดินที่ปลวกกินไม่หมดนะ นอกนั้นเหนือแผ่นดิน ก็คือไฟไหม้ไปตามยุคสมัยครับไฟป่าครับ อย่างเขาจำลอง เมืองศรีเทพนะ ก็ มีคนถามว่าเมืองศรีเทพกับนครวัดนครธมอันไหนเกิดก่อนกัน ไม่ต้องถามนะครับผมก็ ไม่ได้ว่าเดาเท่าไหร่เมืองศรีเทพเกิดก่อนครับ เมืองศรีเทพนี้อายุ 2,700 ปีถ้ายุคแรกเขามีหลายยุคนะครับเมืองศรีเทพ ไม่ใช่ว่า เห็นปางศรีเทพแล้วเพิ่งสร้างเมื่อสมัยนั้นปางศรีเทพนี้ก็คือ ปางสีเทพที่เห็นปางสีเทพปางสองพี่น้องปางฤาษีที่ทางสร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันนี่ก็หมายถึงสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7เรืองอำนาจขยายอิทธิพลไปนั่นแหละครับคือการสร้างปราสาทถอนภาพอีกที จริงๆแล้วปราสาทศรีเทพมีมาก่อนปราสาทขอม ปราสาทสองพี่น้องปราสาทปางสีเทพที่เราเรียกว่าอุทยานเมืองศรีเทพนะครับ เป็น เมืองในสมัยทวารวดีมาก่อนครับ ก็แต่ละยุค แต่ละยุคแต่ละสมัยก็สร้างมาไม่เหมือนกัน ก็ตามความรุ่งเรืองของเศรษฐกิจ ก็ความก้าวหน้าของวิทยาการ สมัยนี้ก็สร้างในแบบสมัยนี้ ความล้ำสมัยก็คือการสร้างใช้เครื่องจักรกลเข้ามาเป็นตัวช่วยฮะ จะไม่เหมือนสมัยก่อน ก็ไปตามยุคตามสมัย แต่ที่แน่ๆ ไฟไม่ไหม้แน่ ปราสาทน่าจะอยู่หลายพันปีกว่าของรุ่นก่อนครับ ส่วนที่เขาบอกว่าจะยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนั่นแหละครับ กองดินพะเนินเพินพุก เนื่องจากวัดนี้ไม่ได้เป็นพื้นที่ภูเขานะครับ ดินที่เอามากองก็ขนขึ้นมาทำภูเขาจำลอง ที่เห็นรอบข้างก็คือกำแพงแก้วครับ ถ้าเป็นวัดสมัยเก่าเรียกกำแพงแก้วที่จะล้อมตัวปราสาทนั้นไว้ครับ ยาวก็น่าจะประมาณด้านละ 200 เมตร ถ้าคำนวณด้วยสายตา นั่นก็หมายถึงว่าตัวปราสาทถ้าสร้างเสร็จ น่าจะยิ่งใหญ่กว่าของลุงข้างบ้าน เอาง่ายๆฮะ สำหรับคลิปวัดภูม่านฟ้าผมก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่มาเที่ยวคราวใหม่มาทางนี้ผมก็จะแวะครับ ที่แน่ๆ บุญบั้งไฟยโสธรครับ บุญบั้งไฟยโสธรผมมาแน่ พนมไพรผมมาแน่ แล้วก็แห่เทียนเข้าพรรษาผมแวะแน่ครับ วัดภูม่านฟ้าผมไม่ผ่านแน่ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ